ฝนตกแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะปลูกไผ่นะครับ ปลูกไผ่สะดิ้งช่วงฝนก่อนฝนจะมานะครับ จะดีมากๆเลยครับ ถ้าปลูกได้ ปลูกก่อนที่ฝนจะมาครับ ก็คือปลูกช่วงนี้เลยนะครับ ปลูกไผ่สะดิ้งไว้สร้างรายได้ พันธุ์ไผ่สะดิ้งตอนนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่สะดิ้งครับ มีต้นพันธุ์สำหรับท่านที่สนใจจะปลูก ไร่ละ 250 ต้น ถึงไร่ละ 350 ต้นนะครับ มีเพื่อนๆ FC ที่ปลูกไร่ละ 300 ต้น 350 ต้นต่อไร่ ปลูกได้สบายๆนะครับ ท่านที่สนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาครับ 093 965 4964 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะปลูกไผ่สะดิ้งสร้างรายได้ พันธุ์ไผ่สะดิ้งสร้างอาชีพครับ โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ 093 965 4964 ครับ